เรียนทั้งหมดเตรียมตัวไหว้พระกราบพระอัญชลี อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า ขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ กราบ นักเรียนทั้งหมดนั่งเป็นขัดสมาธิ นักเรียนทั้งหมดพนมมือขึ้นเตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา